พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระราชทานนามพระนครใหม่ว่า กรุงรัตนโกสินทร์อินอโยธยา ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงแก้เป็น กรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์ มหินทอยุธยา จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเปลี่ยนคำว่าบวรเป็นอมร คำว่ามหินทอยุธยา เป็นมหินทรายุธยา ตามวิธีการสนธิศัพท์ เปลี่ยนคำสะกดศิลป์เป็นศิลป์พร้อมเติมสร้อยนามต่อเป็น กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ สื่อความว่าเป็นเมืองหลวงที่สมบูรณ์พร้อมทุกด้าน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย